เพื่อนบงเพื่อนบ้านนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วไม่รู้ ถึงประมาณมุมนู้นนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เย้ เย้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  มีเป็ดนะครับแล้วก็ มีไก่ด้วยนะไม่รู้ใครเลี้ยง โอ้ ช่างประจำตำบล บรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดู บรรยากาศโดยรวมก็ หลังนี้ก็เช่านะครับหลังนี้ก็เช่า นะ